สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้ขอนำเสนอการสวมใส่ผ้าไทยประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
โดยมีเป้าหมายในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่งกายด้วยผ้าไทย สอง เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม การแต่งกายด้วยผ้าไทย และ สาม เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่การแต่งกายด้วยผ้าไทย สำหรับผลการดำเนินการมีดังนี้ หนึ่ง บุคลากรมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาการแต่งกายด้วยผ้าไทย สอง บุคลากรมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรม การแต่งกายด้วยผ้าไทย และ สาม บุคลากรใส่ผ้าไทยในการร่วมกิจกรรมและวันสำคัญต่างๆมากขึ้น
ขอเชิญทุกท่านร่วมกันสวมใส่ผ้าไทยเพื่ออนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยกันนะคะ ผ้าไทยยิ่งใส่ยิ่งสวย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ